เจ้ากบ เจ้ากบ เธออยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อ่ะจันยิ้มไปยืนแล้วดูฉันเล่น พร้อมคิว action เจ้ากบ เจ้ากบ เจ้ากบอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
มีความสุข
อ้าว อยู่ตรงนี้นี่เอง
เป็นอะไร
ทำไมนะ ฉันทำอะไรก็ไม่ถูกใจใครเลยอ่ะ ใครๆก็รุมแกล้งฉันนะเจ้ากบ
ไม่หรอก เดี๋ยวทุกอย่างก็จะจบลง เพราะเธอเป็นคนดี
ใครอยู่ตรงนี้ ออกมานะ ใครอ่ะ
ฉันเอง
เสียงเธอเหรอเจ้ากบ
ใช่ ฉันเอง
ไม่จริงอ่ะ ถ้านายเป็นคนนายก็ต้องมีตัวตนนะสิ
ฉันอยู่ตรงนี้
เธอเป็นคนจริงๆด้วย
ลูเงียบ
ลืมแล้ว
รับบทดูบท ใช่ ฉันเป็นคน
อ๋อใช่ฉันเป็นคนกลายเป็นกบ
แต่โดนแม่มดสายเป็นกบ พูด
ใช่ ฉันเป็นคนแต่โดนแม่มดสาปเป็นกบ ฉันกลายเป็นคนได้ เอ้ยแต่วันหนึ่งฉันกลายเป็นคนได้ แต่ว่าได้แค่แป๊บเดียว
แล้วฉันจะช่วยเธอได้ยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไร
บอกไม่ต้องมองหน้ากันเฉยๆไม่ต้องพูดอะไรเลย ไม่ต้องตอบเลย แค่นี้
โอเค
เอามาอย่างนี้จะยิ้ม เร็ว ดึงพลังหน่อยสิลูกจันยิ้ม มาจากของโหธัญญาเหนื่อยกว่าจะมาถึงก็จะเรียนตั้งใจหน่อย คิวพร้อม action
เจ้ากบ เจ้ากบ เธออยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ้าว อยู่นี่เอง ทำไมถึงไม่มีใครชอบฉันเลย ชอบแกล้งฉันจังเลย เจ้ากบ
ไม่หรอก เธอเป็นไม่หรอกอะไรสักอย่างลืมแล้วไม่รู้
ฉันเองไม่หลอกอะไรล่ะ ไม่หรอกเธอเป็นคนดีเดี๋ยวทุกอย่างก็จะจบแล้วไม่หรอกเดี๋ยวทุกอย่างก็จะจบลงเพราะเธอเป็นคนดี
ไม่หรอกเดี๋ยวทุกอย่างก็จะจบลงเพราะเธอเป็นคนดี
ใคร ใคร เสียงใครน่ะ
ฉันเอง
เสียงเธอเหรอเจ้ากบ
ใช่เสียงฉันเอง
ไม่จริง ถ้าเป็นเสียงนาย นายก็ต้องมีตัวตนสิ
ฉันอยู่นี่
อยู่ตรงนี้
เธอเป็นคนจริงๆด้วย
รู้สึกประหลาดใจไหมรู้สึกตกใจไหมมันต้องเฮ้ยเธอเป็นมองตั้งหัวจนเท้าเลยแล้วตั้งหัวจนเท้าเลยเธอเป็นคนจริงๆด้วยมันต้องอย่างนี้สิลูกมันต้องเฮ้ยมันอยู่ๆหนูนั่งอยู่เพลินๆแล้วอยู่ๆมีคนโผล่มาจากในบ้านหนูคนหนึ่งหนูไม่ตกใจเหรอลูก โผล่ฉันอยู่นี่ action
ฉันอยู่นี่
ไม่ต้องมือใช้แต่ปากฉันอยู่นี่ พูด
ฉันเป็นกบฉันเป็นคนที่กลายเป็นกบ
เอาฉันอยู่นี่ก่อน
เอาโอเค
ฉันอยู่นี่
ฉันอยู่นี่
ตื่นลุกขึ้นมาเฮ้ย
เฮ้ย เธอเป็นคนจริงๆด้วย
เฮ้ย เสียงใคร
หยุดเสียงกูเอง เสียงกูยุ่งอะไรด้วยอ่านบทไป พอ action เอาไหมฉันอยู่นี่
ฉันอยู่นี่
เธอเป็นคนจริงๆด้วย
ใช่ ฉันเป็นคนที่กลายเป็นโดนแม่มดสาปกลายเป็นกบ เลยก็เลย
จะเป็นคนได้วันละครั้ง
แต่ว่าเป็นคนได้วันละครั้งแต่แค่แป๊บเดียว
น่าสงสารจังเลย แล้วฉันจะช่วยเธอได้ยังไง
มองหน้ากันเฉยๆจบที่ตรงนี้มองหน้ามันเขาไม่ใช่ผี เขาไม่ใช่ผีแกต้องมีการเหลือตาเลยครับมองหน้าก็คือว่ามองหน้าสื่อสารว่าเขามีน้ำใจนะเขาอยากจะช่วยเรามันจะจบด้วยอารมณ์แบบนี้ คุณจันยิ้มไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนเชิญมาแวว